ไม่ใช่น้อยๆนะขานะไม่ใช่ เนี่ยไอ้ลงฟังหมูเนี่ยฟังนั่นแหละลงปุ๋ยฟังต้นไม้อ่ะนะมองที่หลังคา อย่าให้ผู้ใหญ่ตามสัมภาษณ์เลย อะไร มันต้องประสานนายกเป๋หรือเปล่าผมก็ไม่ใช่จะโทษนะ
รถส่งน้ำไม่มา
ลงไม่ทัน
อยู่
มันทิ้งไปงี้ก็ได้เหรอไฟไหม้
5 โมงกว่าแล้วมันลอยประมาณนั้นแหละ5-6 โมง
ครับต้องขอหน่วย งานที่เชี่ยวชาญเรื่องการดับไฟแบบนี้ ต้องติดต่อประสานงานมา ของปภ.เงี้ยที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการดับเพลิง เราก็อยากได้นะได้สิ่งเนี้ยมาช่วย
สัก 17 นาฬิกานะครับว่ามีการลักลอบนำขยะมาทิ้งนะครับซึ่งชาวบ้านก็ได้เห็นกลุ่มควัน พวยพุ่งขึ้นมาก็พวกเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทีนี้ พวกเราก็ได้มาตรวจสอบดู ทางผู้นำทางผู้ใหญ่ทางอบต.ทางผู้นำท้องถิ่น ได้มาตรวจสอบดูก็เห็นควันไฟลุกไหม้นะครับ ซึ่ง ขยะพวกนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่ามาจากบริษัทไหนหรือมาจาก พื้นที่ที่ไหนที่นำลักลอบมาทิ้งแล้วก็จุดไฟเผา ซึ่งเราไปตรวจสอบดูก็เห็นว่าเป็นขยะเป็นพวกพื้นยาง พื้นรองเท้านี่ครับซึ่งติดไฟดีมากเลย ซึ่งตอนนี้ ไฟลุกตั้งแต่ช่วง 17 นาฬิกาจนถึงตอนนี้เกือบ 5 ทุ่มแล้ว ก็ยัง ไม่ไฟก็ยังไม่ดับ